สบาย ปูนาปูใจ เอาเจอแฟนแล้ว อ้าย ไปกินข้าว กินข้าว ไป มา จะไปเป็นลมเป็นแล้งกันหน่อยจ่อยเนาะ ที่หยดหล่ออยู่จัก 3-4 มื้อ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าก็พาน้องเจ้ามาอยู่เลย หา ตามหาน้องสาวบ่เห็นมื้อนี้นะ บ่ได้ฮู้เฮือนกันแน่บัดนี้นะ
เอาเลย เอาเลย กินนำกัน กินข้าวแลงนำกัน คำสีเว้าบ่ม่วนบ่ม่วน มีแต่บักสุก บ่าวสุก โอ้ย แรง แรงอีก
ได้วะ
อาหารก็บ่เหมือนเนาะทุกคน เพราะว่าไปนำรถเขาเจ้าเด้ ก็เลยบ่กล้าจุเพิ่นเนาะ จุเพิ่นก็เตรียมตัวสิไลฟ์สด ไม่ใช่ฟรีเอามาแล้ว มีวงอันนั้นแหละก็จังอันนั้นเนาะ จังว่ากันเนาะ ทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จุเพิ่นก็เตรียมตัวกันอยู่ อู้ สวย สวย สวยมาก เอาเลือกสุดแล้ว ปูนาปูใจ
ปูนาปูใจยังบ่ทันได้สุด
ยังบ่ได้สุดนะ เตรียมไลฟ์สดช่องคำศรีเนาะทุกคนเนาะ อ้าว คืออีนี่มันคืองามแต่อีนี่ <laughs> ไปอีเสื้อสีแดง แม่ยิ่งบ้านจะมีหนวด กูยอมเด้อบัดนี้ โอ้ย
อย่าไปจังซั่นดอกคุณแม่
โอ้ย มาสวย สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องเจ้ขาวเชโนเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็มีแบบทีมงานเพิ่นมาซอยขายของนำเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่นมารอรับสาวปูนาปูใจ พี่สาวของสาวหน่อย มาแต่เวียงจันทน์เนาะ เพิ่นจะมาหลิ้นนำเจ้ขาวแน่ เพิ่นก็จะมานอนเฮือนเจ้ขาวแหละ มื้อนี้เจ้ขาวก็อยู่ฮ้าน เพราะว่าน้องสาวเขาก็จะมาแต่ปากเซ เดี๋ยวเพิ่นไปขึ้นเฮือน เฮือนพี่น้อง เดี๋ยวเฮือนหลานสาวเนาะทุกคน ฮ้านเจ้ขาวกันอยู่นี่แหละ เพิ่นก็พากันอันนิดนึง อันนี้ก็น้องสาวเจ้ขาว เฮ็ดหยังอันน่ะ เป็นหยังอันน่ะ เออ แต่แมงไม้ อันนี้น้องสาวเจ้ขาวทุกคน คันเจ้ขาวบ่อยู่กับน้องสาวเจ้ขาวอะไรอยู่เนาะ ก็มาซื้อนำเพิ่นก็ได้ เพราะว่าคันอยากลดราคาเพิ่นลดให้พิเศษเนาะทุกคน อันนี้ก็มีคนมาซอยสองคนเนาะ บ่คำศรี มาซอยขายหรือมานั่น สิมาไล่ลูกค้ากู สบายดี อันได้ เมื่อคืนเจ้าคืออันนั้นซาดิสแต่ว่า
หยอดเทียนไปแล้วก่อน
โอ้ กระดอกกระเดียดเจ้าบ่าวสุกฮะ
ล้างพงมันบ่เจ๊ขาว
โอ้
กระแสฟาดก่อน
ฟาดปัวปัวปัวเต้ มาตื่นขึ้นมาผวานอนคนละห้องบ่ บ่คำศรี สรุปมึงจะมาซอยขายเครื่องหรือมึงมาซอยไล่ลูกค้ากูแบบนี้ ไล่ลูกค้า อ่ะเป็นยังไงข่าวสวรรค์น่ะสุก
ม่วนได้เลย
ม่วนบ่
ม่วน
สรุปมือแรงจังใดเฮา
สวัสดีเด้อพี่น้อง
บ่มือแรงเฮาจังใด
บ่ได้เขาก็ไปอีก
นี่จะไปอีกเลย
เออมิแต่อยากไปเพิ่นฮะ
แล้วอื่นเขาก็เมื่ออะไร
เออกะบ่ไปยังเพิ่นเรียกมือแรงไปก็ไปนะ
เมื่อคืนได้มาเลี้ยง
เรียกหยังโอนให้เพิ่นแล้ว
เดี๋ยวย่างเด้อ
ไป
377,000
ติดเดี๋ยวเขาโอนนะ
เออยังอยู่นี่เจ้าเลย
เพื่อติดแต่350,000
โอ้ย
ยัง27,000
27,000กับเจ้ากันนะดอกเบี้ยเดี๋ยวเจ้าเลยก็ได้เนาะ
ตายแล้วมันบ่รู้บ่เคย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ปิ้งไก่กับปิ้งไก่กับประมาณเนี่ยทุกคน ถามว่าขายดีกับมันค่ำแล้วก็เริ่มไม่ได้ปิ้งเพิ่มเนาะ ก็จะถามว่าแขกคนกับมีเที่ยวทางแต่แขกคนเข้าห้างกับมีอยู่ เอาหยังบ่นะบ่าวอยากได้หยัง ฮะ เออเมื่อเอิญเพิ่นกินนั่นเนาะแขกคนก็ประมาณนี้นะสาวหน่อยก็ดุดุเนาะตา ไผ่ บอกเขาจะ อ๋อ ไปหับ ไปเลยไม่ไปบัดมาจังอันนั้น ผู้นาผู้ใจมาหอดแล้ว พูดรถเมฆไปถึงนี้ ป้าเพิ่นขี่รถอันนี้มาบ่ เออ เอาบ่ซุกบ่เป็นหลัดแฟนบ่ สิกินเลยบ่มาเลยไหม
ซื้อเขานะ
นี่
พัน
เออ ให้เพิ่นมาก่อนบ่หรือว่าอย่างไร บ่เขาก็สิเรียกนะมาในนี่แหละ จักหน่อย เอาผู้บ่าวเมื่อแล้วผู้บ่าว เมื่อปักเซบ่เจ้า บ่เออเมื่อปักซอกอุ้ยรู้จักนะเมื่อน้ำข่อยก็ได้ อุ้ยแซวผู้บ่าวแล้วหนึ่ง สยดก็มาแล้วคำสีกับน้องหน่อยเพิ่นไปหาบอยู่พูนนะทุกคน เจ้าหน้าเพิ่นก็เข้ามาเจ้าหน้าเพิ่นสิกินข้าว สาวปูนาปูใจ รถก็มาแบบนี้นะทุกคนนะมันแล้วมันจะเข้าสวรรค์ มาแล้วอยู่พูนอยู่พูนอยู่พูนเจ้าหน้าเพิ่นก็เข้ามา จะค้ากระเป๋าห้านแหละทุกคนนะเพราะว่าถามว่าไปหันไปนี่ก็ไปดุอยู่ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้ายสบายดี <laughs> ฮะ สบายปูนาปูใจ เอาเจอแฟนแล้ว อ้าย
มา
ไปกินข้าวกินข้าวไปมาถึงเราเป็นลมเป็นแรงกันหน่อยจอยเนาะ เจอแฟนเลยเป็นยังไงเฮ้ย ดีใจนะเฮ้ย สอนในคนมีสู่มีแฟนปูนาปูใจ
กินยัง
จังนายสิจัดให้เพิ่นจัดอาหารให้เพิ่นก่อนนะทุกคน
กินยังบ่ เจ้านั่น
ขายเลขบ่นี่ฮะ
ไปต้องไปเที่ยว
ก็ เอาคำซีมึงซื้อเลขยัง
วันซื้อ
เอาคือว่าสิซื้อ
เวลาใกล้มันจะออกมันจะซื้อ
เอามึงสอกได้จักหน่อยเบาซุกเลี้ยงได้มือเลงฮะ
เอามาถึงเลขมาแล้วในรอบคลิปนี้
เออเอามื้อนี้คือใจดีแท้สิเลี้ยงบ่เป็นไงคือใจดีแท้
อะไร ผมมีเงินแล้วเหรอ
อ่ะคือ ปกติเขาไม่ได้ใจดีขนาดนี้มื้อนี้ใจดีแฮงเนาะเด้อ
โอ้ยใจดีตลอด
โอ้ ใส่ว่าบ่หิวไอ้ไอ้ซี
ที่เป็นหมูจะอยู่เฉยๆมันอาย
ปูนาปูใจ
วันจะซื้อ
หยดจิตหยดใจ
หิวแห้ง
หยดสักไล
หมื่นเมืองเฮือนเขาบอกหมื่นเนาะเมืองหน้าเมืองเขาเนาะบรินเฉยๆเมืองเขามา ทำมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเด้
สิพาที่หยดหล่ออยู่ยัก3-4 มื้อ
เสือมันนามันได้ก็พาน้องเจ้ามาอยู่เลยหาตามหาน้องสาวบ่เห็นมาเนี่ยนะ พอได้หูเฮือนกันแน่มาเนี่ยนะ
มากับบริมีหยังน้องสาวซื้อหยังก็เขาเอื้อนด้วงเนาะมาแต่ปักเซ่มื้อเช้านี่ มักโมซื้อมาแต่ไปแต่มื้อนั้นนะฮะไปเฮือนสะพรนั่นแหละ
เนี่ยฮะ
เนาะแซ่บอยู่วะซิมแล้ว
หวาน
หวานเนาะ
25,000พอซื้อเนาะ จะได้ยังก็ เอาอย่าง20,000โดย เครื่องในกับ20,000คือกัน มั่มกับซาว คุณนาปูใจ มะขามเทศเคยกินบ่ ปิ้งไก่หั่นสีขาวทุกคน
เขาบอกก่อน
อันเนียน บ่ได้เอามาให้กินเพราะว่ากับซีซื้อบ่
เออเขาซื้อแล้ว
ทำเฉยๆวะเนี่ย
แมนล็อกซี่มันกับซีซื้อได้มั้ย
โอ้
สิอุดหนุนมาเนี่ยว่ามาแต่เมื่อกับพี่ได้กินพี่
บ่พอจะอุดหนุนครูเถื่อนแหละทุกคน
ไปกินเสียดายนะผมไม่ได้แกงไม้มาเนี่ย
เพราะว่าเพิ่ นว่าของซื้อของขายเพิ่นว่าเนาะ เพิ่งได้ไปเวียงหันลูกสาว
บ่ได้ไปรอเซเลยไปเฮ็ดบุญ
อย่า เห็นอยู่ไปลั่นเหล่าลั่นเบียร์โพสอยู่เม
บ่ได้ไปคิดแต่อยู่แถวเฮือนแถวซ่าอัน
ได้
ทีนั้นมาแรงสิมาเมาน้ำใจมาแรง
ฮอดเวียงจันทน์แหละ
ฮอดเด้
ฮอดแล้วสบาย
บัดนี้สิมาฮอดบัดนี้มาฮอดเจ๊ขาว
ใหญ่หรือน้อยเวียงจันทน์ฮะ
ฮะ
ใหญ่หรือน้อยใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่แต่บ่ได้ไป
ใหญ่ซ้ำบ่กับผู้นี้ฮะผู้นี้ฮะ
รอทางใด ผู้นี้ถามเบิ่งก่อนแดง
โดนกันเลยมักแห้งบ่ผู้นี้ฮะเห็นบ่
หารุ่น มักเราอยู่เราบ่มาเฮ็ดซะล่ะ
บ่ว่าบ่สุก จะบ่มักว่าสบ่
มันคือการ
ป้านอกใจคอยอีกแล้ว ป้า
มักเจ้าน้ำมักแล้วเนี่ย
โต
มักจะนั่งมาเล่านี่
เอาเลยลงไป
มักหลายคนแล้วซ้อนหน่อยก็ตำเองลงมือเองเนาะ
เอาจะได้ไป เรียนกัน เฮ้ยไปจะเป็นไปบอกลง่
แซ บๆพี่น้องเนาะ
เฮ้ย ไปผมลุกจะไป เคยเรือนเดียวกันเจ้า
เจ้ขาว
เอาเลยเอาเลยกินน้ำ
มาเลิกกินข้าว
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อ
กัน กินข้าวแรงน้ำกันสิ
แดดไปก่อนแดด
คำสีบ่าวบ่ม่วนบ่เหมือนมีแต่บักซุกบ่าวซุก
นั่งสูง
โอ้ยแรงแรงอีก
จำได้ว่า
อาหารกับบะมียังหลายมีตำหมักแตงซีมือน้องหน่อย ปิ้งไก่
ไก่แซ่บ
ข้าวเหนียว watermelon เนาะ ให้เพิ่นกินก่อนทุกคน โอ้ยบ่าวสุก
เป็นจีนอ
เป็นจังไดเป็นจังได
เป็นจีนอน้ำข่อย
อิลีสบายสบายดีเนาะเพราะว่า
สบายดีเด้
พากันไปสวรรค์เนาะ
อ ขอบใจเด้อพาไปเห็นมือนี่ม่วนเลยเลย
คลิปเก่าคลิปเก่า ม่วนบ่ มื้ออื่นยังบ่เมื่อแต่ว่าเพราะว่าไปบ้านคำศรีเด้อมื้ออื่น
คืนกลับ
บ่แม่นมื้ออื่นไปลงหนองเด้อยากเห็นเจ้าคอยจะไป
ไปน้องๆก่อนก็ได้คันว่าแต่ว่าต้องตื่นแต่เช้าคันว่ามันค่ำเขาจะเมื่อค่ำสมมุติว่าบ่าย 2เขาก็เมื่อได้หั้นนะ
โอเคก็จะพอดีครับไปบ่ายสองเนาะ
มา
ตอนนี้เขาพากันมาเลยนะว่าจังไรก็
อ่ะ เที่ยงซ้ำเที่ยงจังซี่นะข่อยไปข่อยสิเมื่อตอนบ่าย 2เพราะว่ามันใช้เวลา3
บ่
ชั่วโมงครึ่ง
พาเมื่อไปจังเลย
นั่นแหละ
บ่สิเพราะว่ามีงานรำวงเด้อยู่เดินบานนี่เด้สิพาไป
ดีบ่
ก็ใช่อยู่เพราะว่ามาแล้วก็ไลฟ์สดเจ้าเด้มื้ออื่นเด้
อ๋อ
มื้อนี้ไลฟ์สดคำศรี
ลำโพงหยังล่ะ
รำวงสาวแป้ง
อีหลี
เออ สาวแป้งมา
ข่อยบ่เมื่อสองมื้อ
เออเนาะคำศรีสาวแป้งใช่ป่ะ
อีหลีบ่สีสาวแป้งบ่มื้อน่ะ
สาวแป้งก็อยู่อันนั้นเดินบานนี่เด้
มื้อนี้แหละ
มืออื่นก็มีสองมือจ้านักห้องเขาก็มาในห้างนี่มือเว้นนี่3-4 คน
ไอ้นาผู้ใด
จักเด็กบ่จื่อสื่อเขามาหาเขามากินเฝอ
มื้อนี้ไหน
มืออื่นก็ม
เบอร์ 26ก็สเต็ต
ี 26กับ 27
เนี่ย มื้อนี้ไปต่อซะ
เออมืออื่นบ่ได้เมื่อนบ่
เขาละโมกอีกซุก
ได้บ่
สุกเออ
ทำไหน
เขาละโมกอีกจังเลย
ไปลงมาแชร์ในเฟซบุ๊ก
ชอบเป็น
เออมาเนี่ยมาสู้เฮ้ยแต่
เออ
ชอบเป็นไกลๆอีซุก
กำลังมากแต่
ซาแป้ง ทุกคนก็อยู่ต่ออีก
ร้อนบ่
ยืดเดียวแต่
มื้อหนึ่ง
กูว่าท่านได้ดึงแขวใช่ไหมหน่อย
บ่ทะเผาดึงมือเดียวมือเดียว
คือกันกูเห็นว่าท่านไหนพออีเดือนนี้ยศที่เบิร์ดแหละ
กระเทินได้มามื้อนี้ก็พากัน
คือการที่ไปพร้อมกัน
มานอนบ้านเจ้ขาวเนาะ
เดี๋ยวเขาบ่นอนเขาแหละ
บ่สาปูสาปูคอยสละ
โอ้ครับ
เอาที่ไหน
จนเจ้าสุดท้ายแล้วมาเลือกข่อยก็ได้ตอนนี้ให้เจ้าตามสบายนะ
เอาเปลี่ยนสูตรก่อน เหนียวอยู่มาใส่ตัวนี้
คนสุดท้ายคือข่อยแบบว่าเจ้าบ่มีภัยจังเลือกข่อยก็ได้ไปสิ
นี่น้องแม่นบ่ เนาะ
เนาะสิใส่สุดหยังคำสีบานพิน
กูสิใส่สีแรง
เอาซะหน่อยบ่ใส่บ่มื้อนี้
บอ ผมเป็นแอดมิน
เอา โอ้ยเอาอีกแล้วแกะส่งอีกแล้ว เพิ่นก็มาแกะส่งทำบ่คำสีนี่บ่
มา
เนาะก็เตรียมกันไลฟ์สดหน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะปูนาปูใจกันนั่นแหละ มาเฮือนเจขาวเมื่อกี้นี่ทุกคนเขาจะบอกว่าเจขาวเป็นยังหนาบึ้งหนาบูดบ่เป็นไข่ ก็เฉลยคือ พอเจขาวบ่สบายเมื่อกี้เนี่ยนะก็เลยแบบ บ่กล้าบอกจุเพิ่นเนาะทุกคนเพราะว่าไปตำรวจเข้าเจ้าเด็กก็เลยบ่กล้าจุเพิ่นนะ จุเพิ่นก็เตรียมตัวสิไลฟ์สดไม่ใช่ฟรีเอามาแล้ว อยู่เนี่ยเนาะปูนาปูใจอยู่ใส่
สวัสดีค่ะ
เอาคือเข้าห้องนี่
ไปเข้าห้องน้ำมา
โอ้ยบ่าวสุก เจ้าคือให้ปูนาปูใจมาเข้าห้องนี่ อันนี้คือบ้านเจขาวเพราะทุกคนก็นอนบ้านเจขาวอีกคืนมื้ออื่นนอนอีกคืนหนึ่งเนาะ มื้ออื่นอีกคืนมื้ออื่นอีกคืนหนึ่งแต่ว่า
อีกคืนนึง
บ่คำซีมื้ออื่นอีกคืนหนึ่งไปวงอันนั่นแหละก็จังอันนั่นเนาะจังว่ากันเนาะทุกคนนะคลิปนี้กะทุกคนก็เตรียมตัวกันอยู่อู้สวยสวยสวยมาก เอาเลือกสุดแล้วผู้นาผู้ใจ
ปูนาปูใจยังไม่ได้สุด
ยังบ่ได้สุดนะเตรียมไลฟ์สดช่องคำศรีนะทุกคนนะ อ้าวคืออีนี่มันคืองามแต่อีนี่ <laughs> ไปอีเสือสีแดง ไม่ยิ่งบ้านจะมีหนวดกูยอมเด้อบัดนี้
มี
โอ้ย
อย่าไปถึงสั้นนะคุณแม่
มาสวยแท้สวยหว่าเนาะเอาคือบอกกระแจรถกูมาอยู่ในรถฮะกูยังไม่ได้ไปกันเลยลงไปเอาเนาะ
ไปตั้งที่ไหน
มื้อนี้ก็เตรียมตัวนะทุกคนนะจังไดคลิปนี้ก็สิลาก่อนเนาะ มื้อนี้ปูนาปูใจกันนอนบ้านแม่ขาว
คุณแม่นะคะ
นอนจาก3 คืนนะจากเมื่อ3 คืนประมาณนี้นะทุกคนนะก็เตรียมตัวสิไลฟ์สดนะคลิปนี้ก็สิได้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเด้อคำใดบ่สุภาพนะ แบบว่ามันเกินเลยไปหรือว่าเฮาว่าผิดไปก็ขอโทษขออภัยเลยเนาะเพราะว่าเฮากันบางเทื่อเฮากันเนาะ เฮาก็อยาก entertain ให้แหละเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเนี่ยเด้อหมดหลายจาก10 วิ20 วิก็พอนะ ก็สิคลิปนี้ก็ได้จบเลยเด้อทุกคนเพราะว่าทุกคนก็โอ้ยอีห่านี่ผมคือรุดบ่ บ๊ายบายสบายดีกันบ๊ายบายสบายดี
เมืองนี้เนาะ
สวยสวย